อย่างเหมาะ สวัสดีค่ะ ต้อมกินแซ่บมาแล้วค่ะ วันนี้ต้อมจะชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากินตำซั่วขนมจีนผักก้านจอง ใส่แคบหมูนะคะ มาเริ่มกินกันเลยค่ะ ตักน้ำตำซั่วราดแคบหมูก่อนเด้อทุกคน คำแรกแหกหมานนะคะ โอ้ย ขนมจีนเส้นยาวเหนียวนุ่มค่ะ พันแคบหมูเลย พริกหวานค่ะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ ผักก้านจองลวกค่ะ วันก่อนนั้นต้อมตำกุ้งสด เสียดายมากเลย เมมโทรศัพท์เต็มค่ะ อย่างเหมาะ คำตาสวดค่ะ ลองชิมใบมะละกอสดนะคะ เห็นเขากินกับน้ำพริกกันเนาะ เอามาลองกินกับส้มตำดูค่ะ พันเลย ขม ขมค่ะทุกคน ขมแต่ว่า มีกลิ่นยางมะละกอ ถ้าลวกน่าจะอร่อยกว่านี้ ลวกกินกับน้ำพริกน่าจะอร่อย เดี๋ยวต้อมจะลองค่ะ ลองตำน้ำพริกแบบมาเลเซียเนาะ ตำน้ำพริกแบบคุณจุ๊บแจง จะลองดูสักวันค่ะ ขม ได้ผักบุ้งนายอดสวยๆ มาค่ะทุกคน ดีใจได้ผักก้านจองลวก บะเขือมื่น วันนี้ประทีปต้มขนมจีนให้ห่อครึ่งนะคะ ได้เยอะเลย ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า ไม่ได้ม้วนเส้นมาหลายวันแล้ว นี่ค่ะทุกคน ใบมะละกอ ผักก้านจองวาง แคบหมูวาง ตักน้ำตำซั่วราดลงไป ย้อยใส่เสื้อ <laughs> เขาว่าก้านมันก็กินได้นะคะ ก้านมะละกอ ผักก้านจอง อุ้ย ขมติดปากเลยค่ะ ขม อันนี้ขมอร่อยกว่า พริกหวานอร่อยมาก เข้มข้นมากค่ะ โอ้ย เหมาะ เส้นหมดแล้ว ขนมจีนพันค่ะ ผักก้านจอง นานๆ จะหาเจอนะคะ ในตลาดแถวเชียงใหม่ หายากมาก วันนี้แซ่บมากค่ะทุกคน ต้อมจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย